สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้คุณปู่ออกงานแล้วครับผม พามาดูคุณปู่ออกงานครับลองเกี่ยวดูครับ รถไปได้ครับพี่น้อง รถอายุราวๆกว่า20 ปีครับนี่มาบิ้วใหม่ โอ้ไปได้ครับพี่น้อง กำลังยังสู้ได้ ไปได้ครับไปได้ ระบบตู้นวดไม่มีปัญหาครับซ่อมใหม่บิ้วใหม่ รถอายุเกือบ20 ปีครับ เครื่องยังแรงครับ อ้าวคุณปู่เกี่ยวคู่กับศักดิ์สุพรรณครับพี่น้อง นี่คันหนึ่งครับเกี่ยวคู่ดันกันเลยครับวันนี้ ดันข้าวกข15ครับ คุณปู่ดันข้าวเหนียว ศักดิ์สุพรรณดันกข15เอาดันแข่งกันครับพี่น้อง รถ20 ปีกับรถ3 ปี ตัวไหนจะแรงกว่ากันโอ้โหคุณปู่วิ่ง สลูเลยครับ นี่เขายังมีลูกคล่องครับโอ้โห วิ่งปี๊ดเลยครับเนี่ย อย่างคล่องเลยครับ เก่าแต่แรงครับ ใครว่าคุณปู่ทำงานไม่ได้บุกชีพขึ้นมาใหม่โอ้โหอย่างคล่องเลยครับรถใหม่ยัง แหม สู้กับรถใหม่ไม่อายครับเนี่ย รันวิ่งอย่างแย่เลย ทีมงานช่างติ๊กครับช่างติ๊กชอบลั่น รับบูริฟายตู้ครับแต่งบิวใหม่ แรงครับ คู่กับศักดิ์สุพรรณ 2021 ทีเด็ดก็คือเจ้าคุณปู่ มีโหลดนิดนึงครับ เป็นไรตอนถอยตู้หนักธรรมดา อ่ะนู่นศักดิ์สุพรรณก็วิ่งครับ มุมมองรถเกี่ยวภาคอีสานพี่น้อง ซื้อรถยี่ห้อดังๆหน่อย ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ทีนี้มาเกี่ยวหน้าปีปีละครั้งคุณได้จอด คุณคิดว่าจะคุ้มทุนไหม ฝากผู้ประกอบการใหม่ครับช่วยคิดด้วย ต้องหารถราคาเบาๆครับเพราะปีหนึ่งเกี่ยวครั้งหนึ่ง ก็สรุปยอดปีหนึ่งก็คันละ600-700 ไร่ ส่วนมากคุณจะจอดคุณก็คิดดูเอาครับการลงทุน ช่วงนี้รถเกี่ยวเยอะ งานภาคอีสานก็ไม่ใช่จะได้งานทุกคัน รถเกี่ยวภาคกลางขึ้นมาตีตลาดภาคอีสาน รถเจ้าถิ่นไปไม่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีที่เกี่ยว เจ้าละ500-600 ไร่ ปีเกี่ยวปีละครั้ง ใครจะเล่นรถใหม่ก็ ลองคิดคำนวณดูเอาครับพี่น้อง รถเก่าซ่อมถึงบิวได้คุณก็ไปได้ครับพี่น้องเกี่ยวได้เหมือนกัน ราคาไม่ต้องเป็นหลักล้าน อยู่แค่หลักแสนกลางๆ ก็พอใช้งานได้แล้วพี่น้อง ซื้อรถเกี่ยวใหม่คันละ2 ล้าน คันละ2 ล้าน 4 2 ล้าน 5แล้วคุณไปซื้อเทรลเลอร์อีกคันละ5-6 แสน คิดดูคุณจะตกอยู่ประมาณ3 ล้านอ่ะ ปีนึงคุณเกี่ยวข้าวได้ปีละ500-600 ไร่ ไร่ละ500-600หักค่าน้ำมันค่าคนขับแล้วคุณจะเหลือเท่าไหร่ครับลองคิดกันดู ไม่ใช่มีตังค์แล้วจะซื้ออย่างเดียวครับ นี่คุณปู่นี่ รถเก่าก็จริงผิวหึงใจมันก็ไปได้ครับพี่น้อง นี่ เกี่ยวมันได้ครับ500-600 ไร่ก็น่าจะได้เครื่องเขาอะ งานช่างติ๊กชอบรันรับโมดิฟายตู้โอ้ เดี๋ยวได้ครับห้อง คิดดูแล้วเปรียบกับคูโบต้า คิดดูแล้วเปรียบกับรถค่ายสีส้ม ราคาก็ไม่แรง น่าจะเปลี่ยนใจมาเล่นได้ครับพี่น้อง หวานจ้อย ดันอย่างคล่องละ โอ้ รถใหม่ไปได้เขาก็ไปได้ครับรถถึงรถจะเก่าเขาก็ไปได้เอา อาจจะมีงอแงบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาของรถอายุเยอะ แต่มันก็ไปได้ครับพอเกี่ยวได้สำหรับงานนาแถวภาคอีสาน เกี่ยวปีละครั้งพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ